สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับช่อง Can Samart ที่ดินสวยทำเลทองนะครับวันนี้แคนยืนอยู่ที่พิกัดตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในโครงการกรรณสูตริเวอร์วิลล์ครับมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ตารางวานะครับซึ่งถือว่าสร้างบ้านเดี่ยวแล้วก็ยังมีพื้นที่ใช้อยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับที่ดินแปลงนี้คือสวยมากๆเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับส่วนทางด้านทิศใต้นะครับเป็นแม่น้ำท่าจีนซึ่งถ้าท่านผู้ชมซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วสามารถ มีเรือ เจ็ตสกีเรือสปีดโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยครับมาจอดฟรีที่ ramp ของโครงการจอดฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะครับที่ดินตรงนี้เพียบพร้อมด้วยระบบไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็ถนนคอนกรีตนะครับกว้างมากๆเลยนะครับมีท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับที่ดินบรรยากาศดีมากๆครับซึ่งมีน้ำล้อมรอบเป็นตัว L อย่างนี้เลยนะครับเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ดินที่ถมแล้วเสมอถนนเสมอฟุตบาทนะครับพร้อมใช้งานดินแน่นเลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับซึ่งเงินผ่อนนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทนะครับผ่อนนาน ห้า ปีผ่อนกับเจ้าของโครงการโดยตรงนะครับไม่ต้องกู้ธนาคารไม่เช็คเครดิตนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้ทันทีหลังทำสัญญานะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อแคนได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ครับหรือจะติดต่อผ่านทางช่องทาง ไลน์ Facebook ก็ได้เช่นกันครับสำหรับรายละเอียดสถานที่ใกล้เคียงเดี๋ยวแคนจะใส่ไว้ใน description ให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ